ตัวพี่นาย
ครับสวัสดีครับผมเพชรอุบลเพชรความลุงครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอปีนภัสครับ
อ่าที่เดิมเลยที่กำนันแม้นกรุงเทพนี่เอง
ใช่ ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีฤทธิชัยเพชรสมานพี่
พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยค่ายเยอะกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณห้าสิบหกห้าเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรนาเรืองเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยและได้ดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ดู
มวยสไตล์
ฝีมือด้วย
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ออกไปเรื่อย
ก็ต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไปกับใคร
ไปซิมเบล่า
ที่
ลังสิต
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
พลาดแพ้คะแนน วันนั้นเวทเท่าไหร่
น้ำหน้าร้อยสิบสามครับวันนั้น
ร้อยสิบสามวันนี้ไม่มาร้อยสิบเจ็ดเลยอะโตขึ้น
ก็โตขึ้นโตขึ้น
โตขึ้นด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมาเนาะเพราะจริงเรามีต่อยเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว
ใช่ผู้ต่อยมาแทนครับวันนี้
ใช่ไหมวันนั้นน้ำหนักมันทำไม่ได้ก็เลยมาวันนี้แทนแต่ก็เลยมาร้อยสิบเจ็ดเลย
ใช่
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็พอดี
ผ่านแล้ว
สั่งดู
เป็นไงบ้าง
พอดีนะ
พอดีเลยมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิด
ใช่
เอาชนะนะ
ใช่
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราล่ะ
ก็ห้าสิบหกสิบครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ